ที่ไม่สอดคล้องทำไปพร้อมกันก็ทำให้เราเกิดปัญหาเรื่องของการก่อสร้างซ้ำซากนะครับเดี๋ยวขุดเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวทุบอีกแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการรับงานเกินตัวของผู้รับจ้างนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการบริหาร cash flow ของตัวเองก็ดีหรือการปล่อยให้มีการฟันราคามากเกินไปหรือว่าการที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของการหาราคาที่ต่ำที่สุดในเรื่องของการประมูลนะ
คำตอบสุดท้าย ชัดเจน ตรงไปตรงมา มีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุง
ถ้าอย่างนั้นเราก็พิจารณาในยติ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับเชิญผู้เสนอยติครับท่านสุพนัส มินชนันท์เชิญฮะ
ขออนุญาตท่านประธานครับสุวรรณมินชานันท์ครับสมาชิกผู้แทนราษฎรกรุงเทพครับผมขออนุญาตครับเพราะว่าผมมีความประสงค์จะขอแก้ไขเพิ่มเติมเรื่องของชื่อยติครับโดยแก้ไขชื่อเป็นว่ายติเรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัยการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบและการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างอย่างเป็นระบบขอผู้รับรองด้วยครับ
มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ เนื่องจากว่าถ้าจะขอเปลี่ยนชื่อยติเนี่ยก็ต้องถามมติจากที่ประชุม นี่ก็จะอาศัยข้อบังคับข้อ แปดสิบแปด ถามที่ประชุมนะครับว่ามีท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ หากที่ประชุมไม่ขัดข้องก็ถือเป็นมติที่ประชุมอนุญาตให้ท่านผู้เสนอยติได้เปลี่ยนชื่อนะครับ นั้นก็เชิญท่านสุพนัสเชิญนะ
ขอบคุณครับท่านประธานครับสุพนัส มีนชนันท์ครับผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนครับก็ขออนุญาตเสนอยตินะครับในการที่จะขอให้สภาผู้แทนราษฎรนะครับตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัยการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบและการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างอย่างเป็นระบบครับ ท่านประธานครับต้องบอกงี้ครับว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโครงการก่อสร้างทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนกำลังประสบปัญหาด้านมาตรฐานการก่อสร้างและเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในหลากหลายด้วยกันนะครับโดยสาเหตุหลายๆอย่างก็มาจากเรื่องของการควบคุมมาตรฐานคุณภาพงานเรื่องของการดำเนินการก่อสร้างให้เป็นไปตามกรอบระยะเวลาของสัญญาเรื่องของปัญหาการสร้างกระบวนการคัดเลือกผู้รับจ้างหรือ ที โอ อาร์ ที่อาจจะมีความไม่โปร่งใสหรือเรื่องของกระบวนการที่ไม่สามารถที่จะป้องกันอุบัติเหตุจากการก่อสร้างได้รวมถึงการกำกับความปลอดภัยภายในไซต์งานเองนะครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงได้มีการยื่นญัตตินะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ขอบคุณทางสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ที่มีโอกาสให้เราได้มาพิจารณาศึกษากันนะครับท่านประธาน ก็ต้องบอกงี้ครับว่าญัตตินี้ผมขออนุญาตแบ่งประเด็นรายละเอียดออกเป็นห้าประเด็นนะครับโดยพยายามจะไม่ให้ซ้ำกับการอภิปรายในครั้งที่แล้วนะครับในประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างครับต้องบอกงี้ครับว่ามาตรฐานการก่อสร้างนะครับนั่นก็จะครอบคลุมในเรื่องของทั้งคุณภาพทั้งเรื่องของความล่าช้าก็ดีเรื่องของความปลอดภัยก็ดีต้องบอกว่ามีหลายปัจจัยครับที่มีส่งผลกระทบต่อมาตรฐานการก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบการเลือกใช้วัสดุก่อสร้างนะครับวิธีการก่อสร้างเรื่องของรูปแบบสัญญาหรือ contract procurement นะครับเรื่องของการบริหารสัญญาเรื่องของการคัดเลือกผู้รับจ้างการควบคุมงานการแก้ไขแบบอุปสรรคหน้างานก็มีหลากหลายนะครับรวมถึงการบริหารไซต์งานปัญหาพื้นที่ไซต์งานที่มีความจำกัดหรือแม้กระทั่งเรื่องของเวลาการทำงานหรือเรื่องของเดี๋ยวสไลด์ลงก่อนนะครับ เรื่องของการเวลาการทำงานหรือการบังคับการทำงาน ในเวลากลางคืนเท่านั้นรวมไปถึงเรื่องของการตรวจรับงานก็ดีแม้กระทั่งปัญหาเรื่องของบุคลากรการขาดความรู้ความสามารถนะครับบางคนอาจจะเก่งแต่ว่าขาดการพัฒนาองค์ความรู้อย่างต่อเนื่องเรื่องของ continuing development uh, continuing professional development นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของปัญหาการจัดทำงบประมาณของหน่วยงานภาครัฐที่ไม่สอดคล้องทำไปพร้อมกันก็ทำให้เราเกิดปัญหาเรื่องของการก่อสร้างซ้ำซากนะครับเดี๋ยวขุดเดี๋ยวสร้างเดี๋ยวทุบอีกแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการรับงานเกินตัวของผู้รับจ้างนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการบริหาร cash flow ของตัวเองก็ดีหรือการปล่อยให้มีการฟันราคามากเกินไปหรือว่าการที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของการหาราคาที่ต่ำที่สุดในเรื่องของการประมูลนะครับรวมถึงการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายสิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะกระทบกับมาตรฐานการก่อสร้างคุณภาพงานหรือรวมถึงระยะเวลาในการก่อสร้างได้ทั้งสิ้นนะครับซึ่งผมก็มั่นใจว่าเพื่อนสมาชิกหลายคนก็ควรจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ ในส่วนที่สองครับประเด็นที่สองครับคือเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยของไซต์งานก่อสร้างและผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนครับในส่วนของความปลอดภัยของคนงานในไซต์งานนะครับปัจจุบันนี้แม้ว่าเราจะมีเรื่องของพรบความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แต่ก็ยังขาดประสิทธิภาพในการบังคับใช้นะครับเดี๋ยวขอสไลด์เพิ่มเติมด้วยครับ และในส่วนของมาตรฐานความปลอดภัยนะครับของพี่น้องประชาชนที่สัญจรรอบๆไซต์งานนะครับบริษัทรับเหมาไทยปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าทำงานได้ค่อนข้างไร้มาตรฐานทีเดียวครับท่านประธานครับมีคนได้รับบาดเจ็บจากการเดินผ่านไซต์งานไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นแค่ฟุตบาทหรือจะเป็นการก่อสร้างถนนการก่อสร้างสะพานทางเท้าเรื่องของ ท่อระบายน้ำก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมารายเล็กหรือรายใหญ่นะครับก็แทบไม่มีใครสนใจเรื่องของ safety ของพี่น้องประชาชนรวมถึงสิทธิ์ของผู้ใช้ทางเท้าเลยแม้แต่น้อยไม่มีการปิดกั้นไม่มีทางกั้นใดๆไม่มีป้ายไม่มีทรายต่างๆเกิดขึ้นนะครับเมื่อเราเทียบกับในต่างประเทศอย่างในประเทศอังกฤษเองเนี่ยที่ผมเอาภาพมาเทียบเคียงเนี่ยครับก็เห็นว่าในประเทศอังกฤษเองก็มีการให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยและสิทธิในการเดินเท้าของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับแม้กระทั่งเรื่องของการก่อสร้างอาคารนะครับที่อยู่ติดกับฟุตบาทก็จะมีการทำนั่งร้านอย่างดีนะครับในแบบที่อยู่ในภาพนี้นะครับ ต้องบอกงี้ครับว่านอกจากเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราแทบไม่ได้ความสำคัญกับเรื่องของผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเลยครับไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากการก่อสร้างทั้งเรื่องของมลพิษเรื่องของฝุ่นเรื่องของเสียงเรื่องของถนนที่เสียหายจากรถบรรทุกจากการก่อสร้างเรื่องของการจัดการปัญหา traffic การจราจรก็ดีหรือแม้กระทั่งเรื่องของแรงสั่นสะเทือนที่อาจจะกระทบต่อโครงสร้างของบ้านข้างๆของพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆข้างไซต์งานก่อสร้างทำให้เกิดบ้านร้าวบ้านทรุดกำแพงร้าวต่างๆเราก็แทบไม่มีการสนใจใดๆทั้งสิ้นครับ รวมถึงกระทั่งที่ผ่านมาก็เมื่อมีการเกิดอุบัติเหตุแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราขาดในเรื่องของการตรวจสอบและการถอดบทเรียนอย่างจริงจังครับ ว่ามันเกิดจากอะไรต้องมีการปรับปรุงมาตรฐานอย่างไรเพื่อที่จะป้องกันปัญหาในอนาคตได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้อย่างในตึกล่าสุดเรื่องของตึกถล่มที่สตงเนี่ยนะครับเราก็ควรที่จะเริ่มพิจารณาได้แล้วหรือไม่ว่าเราจะมีการพิจารณาเรื่องของการใช้ structural health monitoring หรือว่า เอส เอช เอ็ม นะครับในเรื่องของการตรวจวัดเรื่องของแรงสั่นสะเทือนต่างๆที่มากระทบต่อโครงสร้างของอาคารได้โดยเฉพาะยิ่งการใช้ในอาคารสูงหรืออาคารขนาดใหญ่นะครับหรือการบังคับติด ซี ซี ที วี ที่จะใช้ในการตรวจจับภาพไซต์งานทุกช่วงขณะที่มีการก่อสร้างนะครับตลอดเวลาไว้เลยเอาไว้เป็น record ไว้ว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอย่างน้อยเรายังมี record ไว้ในทำการในเรื่องของการตรวจสอบรวมถึงการทำ investi- accident investigation นะครับโดย third party ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแม้ทั้งเรื่องของการทำ project evaluation report นะครับซึ่งทุกครั้งพอมีโครงการเสร็จแล้วเนี่ยเราควรให้ stakeholder แต่ละเจ้าเนี่ยมา feedback รวมกันว่าการทำงานของแต่ละ stakeholder นี้เป็นอย่างไรนะครับเพราะอันนี้ก็เป็นอย่าง stakeholder ที่เห็นในภาพนะครับก็เป็น stakeholder หลายๆเจ้าที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการก่อสร้างทั้งนั้นเลยครับท่านประธานต้องบอกอย่างนี้ครับล่าล่าสุดนะทางคอรอมอก็ได้มีการออกร่างนะครับเรื่องของการทำ blacklist ขึ้นมานะครับในการลดชั้นของผู้รับเหมานะครับก็ต้องบอกว่าฟังแล้วดูดีนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยก็อาจจะพบว่านี่อาจจะเป็นการเปิดช่องว่างให้เจ้าหน้าที่ในการใช้ดุลพินิจและเกิดการเรียกเก็บใต้โต๊ะหรือไม่ซึ่งทางคอรอมอเองก็ต้องไปหารายละเอียดที่มันมี detail มากกว่านี้ในการบังคับใช้ระเบียบนะครับ และนี้ครับว่าท่านประธานครับก็บอกว่ามี stakeholder ที่อยู่ในโครงการก่อสร้างเนี่ยจำนวนมากเยอะมากนะครับแล้วก็อย่างโครงการก่อสร้างของภาครัฐเองเนี่ยหลายๆโครงการก็มีจ้างจ้างผู้ควบคุมงานนะครับอย่างโครงการที่พังหลายๆอันที่เราเห็นอยู่อย่างเช่นโครงการพระรามสองนะครับถนนพระรามสองหรือทางด่วนพระรามสามก็ดีตึกสตงก็ดีเหล่านี้มีการจ้างคนคุมงานทั้งสิ้นนะครับแต่ทุกวันนี้ เราแทบไม่ได้มีการถามถึงเลยว่าคนคุมงานเหล่านั้นทำอะไรอยู่ตอนเกิดเหตุคนคุมงานอยู่ในไซต์งานหรือไม่เพราะแทบทุกอุบัติเหตุที่ผ่านมาคนคุมงานไม่ได้อยู่ในไซต์งานเลยครับท่านประธานไม่ใช่ว่าผมอยากให้คนคุมงานเกิดอุบัติเหตุนะครับแต่ต้องบอกงี้ครับว่าแต่คนคุมงานก็น่าต้องเป็นคนที่อยู่ในระหว่างที่มีการก่อสร้างแต่เขาเหล่านั้นหายไปไหนเขามีเคยการบังคับการสแกนนิ้วให้คนคุมงานต้องมีการสแกนนิ้วเข้าออกหรือไม่ นะครับแม้แต่ผู้ว่าจ้างเองอย่างที่เป็นภาครัฐเองก็ต้องบอกว่าเราก็ใช่ว่าเราทำถูกเสมอไปนะครับอย่างเช่นโครงการรถไฟฟ้าก็ดีหรือโครงการพระรามสองก็ดีก็ต้องบอกงี้ครับว่าในสัญญาก่อสร้างโดยทั่วไปเดี๋ยวนี้มันจะไม่มีเขียนหรอกครับว่าบังคับให้ทำงานเฉพาะเวลากลางคืนแต่ถึงเวลาจริงของภาครัฐก็บีบีผู้รับจ้างบอกว่าต้องทำเวลากลางคืนเท่านั้นถึงเวลาสุดท้ายความเสี่ยงในการก่อสร้างก็มีมากขึ้นหรือแม้กระทั่งการไปบีบพื้นที่บางโครงการบอกว่าห้ามปิดถนนเลยนะครับช่วงกลางวันห้ามปิดเลยแล้วคุณก็ไปบีบให้เขาทำงานเวลากลางวันได้ด้วยทำกลางคืนได้ด้วยแต่กลางวันปิดถนนไม่ได้โอกาสในการเกิดอุบัติเหตุมันก็มีครับซึ่งในต่างชาติเขาก็ไม่มีใครทำอะไรกันแบบนี้นะครับในส่วนของประเด็นที่สามครับเรื่องของมาตรการการเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตครับจากการก่อสร้างต้องบอกงี้ครับว่าผู้เสียชีวิตจากการก่อสร้างไม่ได้มีแค่พี่น้องแรงงานเท่านั้นแต่มีพี่น้องประชาชนที่อาจจะเดินทางผ่านเป็นผู้ใช้ผ่านทางแล้วโดนลูกหลงกับเหตุการณ์การก่อสร้างนี้ด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเราปล่อยให้ครอบครัวผู้เสียหายเนี่ยต้องไปตกลงกับผู้รับเหมาหรือผู้ที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตเนี่ยไปตกลงกันเองซึ่งการชดเชยที่ผ่านมาก็อาจจะไม่สมเหตุสมผลนะครับเพราะว่ามันไม่มีมาตรฐานขั้นต่ำว่าจะคนและควรได้เท่าไหร่อย่างไรนะครับแต่ผู้รับเหมาก็มีการไปบีบผู้ฟ้องครอบครัวของผู้ประสบภัยว่าถ้าไม่เอาตามนี้ก็ไปฟ้องเอาใช้เวลาระยะเวลานานนะทำให้หลายๆคนก็ต้องก้ำกลืนในการที่จะยอมรับเงินเยียวยาที่อาจจะไม่มีความเหมาะสม ประเด็นที่สี่ครับเรื่องของกระบวนการการคัดเลือกผู้รับจ้างครับต้องบอกว่าการจะได้ผู้รับจ้างที่มีประสิทธิภาพหรือไม่นั้นสารตั้งต้นหลักๆก็คือเรื่องของกระบวนการการคัดเลือกครับต้องบอกงี้ครับว่าใครๆก็เป็น บริษัทใครๆก็ตั้งบริษัทรับเหมาก่อสร้างได้ครับเพราะว่าธุรกิจนี้ไม่มี barriers to entry ครับไม่ต้องมี license ไม่ต้องมีการขึ้นทะเบียนไม่ต้องมีวิศวะไม่ต้องมีสถาปัตย์ไม่ต้องมีคนงานใดๆไม่ต้องมี ผู้บริหารก็ไม่ต้องมีประวัติการทำงานในด้านการของการก่อสร้างมาก่อนใครอยากทำงานก่อสร้างก็ไปจดบริษัทกันได้หมดครับที่สำคัญครับคือไทยเองเนี่ยไม่มีหน่วยงานเฉพาะในการที่จะทำหน้าที่กำกับดูแลควบคุมเก็บข้อมูลผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการก่อสร้างเลยครับไม่มีการเก็บข้อมูลประวัติต่างๆการทำงานว่าบริษัทก่อสร้างหรือเรื่องถึงของบริษัทควบคุมงานบริษัทออกแบบบุคลากรเราไม่รู้ว่าบริษัทไหนกำลังทำงานโปรเจกต์อะไรทำกับใครที่ไหนคู่ค้าของคุณเป็นใครนายจ้างของคุณคือใครมีวิศวกรมีสถาปัตย์มี project management project manager มี construction manager เป็นใครบ้างอย่างไรแต่ละบริษัทแต่ละคนมีความชำนาญหรือเก่งด้านไหนมาก่อนเราไม่มีการเรื่องของระบบ feedback การทำงานจากผู้ว่าจ้างว่าหลังจากจ้างคนเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบก็เลยจะเกิดกับภาคเอกชนรายย่อยค่อนข้างมากเพราะว่า ภาคเอกชนเหล่านั้นอาจจะไม่มีศักยภาพในการที่จะกำกับควบคุมในการตรวจสอบ ผู้ทำเนินการก่อสร้างก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นเช่นเกิดการทิ้งงานเกิดการโกงนายจ้างบ้างอะไรบ้างเกิดขึ้นหรือการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานเกิดขึ้นนะครับ อีกส่วนต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบริษัทก่อสร้างที่เป็นนอมินีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนอมินีจากประเทศจีนก็ต้องพูดตรงๆว่ามีการเข้ามารับงานของภาครัฐมากยิ่งขึ้นมีการจดทะเบียน ร่วมค้ามีการจดทะเบียนเป็นก่อตั้งบริษัทก่อสร้างมากยิ่งขึ้นนะครับเข้ามาถือหุ้นใน ในบริษัทก่อสร้างของเมืองไทยมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าก็ต้องบอกว่าตามตรงก็คือตลาดอสังหาริมทรัพย์ของประเทศจีนมีปัญหาเกิดขึ้นก็มีความต้องการที่จะออกมาหาสตังค์นอกประเทศก็ตรงนี้ก็มีการเน้นไปที่โฟกัสเรื่องของการรับงานประเภทของอาคารนะครับแล้วก็อาศัยต้นทุนเรื่องโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของต้นทุนเหล็กที่ราคาได้อาจจะได้ราคาพิเศษจากบริษัทจีนด้วยกันเองนะครับทำให้สามารถที่จะเข้าถึงการฟันราคางานได้ต่ำกว่าโดยเฉพาะโดยเฉพาะยิ่งในโครงการประเภทอาคารเป็นต้นนะครับหรือบางทีบริษัทจีนเองก็มีการยืมมือบริษัทรายใหญ่ของไทยครับท่านประธานครับเรียกได้ว่าเป็นบันไดทางผ่านในการที่จะขอมา เจ วี ร่วมกันทำ joint venture ร่วมกันเพื่อทำโครงการขนาดใหญ่ที่ตัวบริษัทจีนเองนั้นอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนนะครับซึ่งบริษัทไทยก็อาจจะเห็นแก่ผลประโยชน์บางอย่างนะครับก็เลยยอมที่จะ เจ วี ร่วมกันนะครับบางทีให้ เจ วี สัดส่วนทีนึง ห้าสิบเอ็ดถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งที่บริษัทรายเล็กของจีนเนี่ยอาจจะไม่ได้ยังไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะทำงานได้ถึงครึ่งหนึ่งของโครงการนั้นๆแต่ก็กลับปล่อยให้มีการ เจ วี ร่วมกันครับและพอบริษัทของจีนเนี่ยมีผลงานเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปประมูลงานของภาครัฐอื่นๆได้มากขึ้นเข้าไปไล่ฟันโครงการของภาครัฐได้มากขึ้นซึ่งการฟันราคาที่ต่ำเกินไปนั้นก็อาจจะเป็นสารตั้งต้นส่วนหนึ่งที่ได้ทำลายเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยมาตรฐานการก่อสร้างของภาครัฐลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการที่เราปล่อยให้มีการ เจ วี อย่างไม่เหมาะสมเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาได้ อีกปัญหาร้ายแรงของไทยครับก็คือเรื่องของผู้ประกอบการไทยที่ tag team ผมใช้ว่า tag team เลยนะครับ tag team กับหน่วยงานภาครัฐ คนในหน่วยงานภาครัฐในการไปกำหนด ที โอ อาร์ กีดกันการแข่งขันโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการมูลค่าสูงรวมถึงโครงการเมกะโปรเจกต์ ซึ่งเป้าหมายของ ที โอ อาร์ ของหน่วยงานภาครัฐเองจริงๆแล้วหลายครั้งไม่ได้เน้นการหาผู้รับจ้างที่มีศักยภาพ แต่เน้นไปที่การหาผู้รับจ้างที่มีธงว่าตัวเองอยากจะได้ใคร แล้วก็ดีไซน์ ที โอ อาร์ ให้เหมาะกับผู้รับจ้างแบบนั้น ทำให้เราเห็นในหลายครั้งนะครับว่างบประมาณส่วนใหญ่อาจจะมีการกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มบริษัทก่อสร้าง เพียงไม่กี่รายที่เป็นบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ของเมืองไทย เป็นบริษัทก่อสร้างระดับมหาชน ถ้าเกิดเราไปดูใน Market Share ของงบประมาณของภาครัฐ ส่วนใหญ่ก็จะกระจุกตัวอยู่ในบริษัทกลุ่มนี้มากเป็นพิเศษนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับก็ต้องบอกจริงครับว่า มีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือเรื่องของการล็อกงานโยธาให้กลุ่มทุนใหญ่ผ่านการพ่วงสัญญาโยธากับสัญญา สัมปทานแบบ พี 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 ทั้งหลายนะครับก็คือพูดง่ายก็คือเอาตัวโยธาไปรวมกับสัญญา พี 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 ใครได้สัญญาไป คุณก็มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกผู้รับจ้างด้านโยธาของตัวคุณเองให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็เป็นการดีไซน์แบบใหม่ที่ทำให้ไม่ต้องเอางานโยธานี้ออกมาทำการประมูลงานนะครับก็อาจจะมีเห็นอยู่ทั่วๆไปอย่างเช่นเรื่องของโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าก็ดี หรือโครงการทางด่วนของภาครัฐเองก็ดี ประเด็นสุดท้ายครับคือประเด็นที่ห้าครับเรื่องของการผลักดันอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างรวมถึงการยกระดับศักยภาพนะครับประเด็นนี้ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่สำคัญในเชิงของโครงสร้างภาพใหญ่ของอุตสาหกรรมในประเทศไทยที่จะส่งผลต่อมาตรฐานการก่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัย รวมถึงความยั่งยืนของตัวอุตสาหกรรมในระยะยาวด้วย ต้องบอกงี้ครับว่าภาครัฐเองก็ควรมีบทบาทในการที่จะยกระดับขีดความสามารถของอุตสาหกรรมการก่อสร้าง เพราะว่าภาครัฐเองเราคือผู้ลงทุนด้านการก่อสร้างที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในประเทศเพราะเรามีงบประมาณมากที่สุด และงบประมาณของเราส่วนใหญ่ก็ใช้ไปเรื่องของการก่อสร้างมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นการลงทุนของภาครัฐสามารถกำหนดทิศทางอุตสาหกรรมได้เลยว่าต่อไปจะมีผู้รับจ้างมีผู้รับเหมาหน้าตาแบบไหนออกมา มีเน้นในเรื่องของอาคารเน้นเรื่องของงานสาธารณูปโภคในเรื่องของสะพานหรือทางหรือถนนหรือทางด่วนด้านไหนมากเป็นพิเศษก็ขึ้นอยู่ที่งบประมาณของภาครัฐที่มีการ ที่มีการผลักดันออกไปนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าภาครัฐเองเนี่ยยังขาดการวางยุทธศาสตร์การวางกรอบการลงทุนต่างๆนะครับเพราะต้องบอกว่ามีหลายนวัตกรรมที่ด้านการก่อสร้างที่ไม่ได้มีการพูดถึงเลย อย่างเช่นอันแรกก็คือเรื่องของ บิม หรือว่าเรื่องของ Building Information Modeling นะครับที่ประเทศไทยยังไม่ได้ให้ความสำคัญ แต่ทั่วโลกให้ความสำคัญมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีเต็มๆนะครับหรือเรื่องที่สองครับเรื่องของแนวคิดการใช้ escrow account ครับหรือว่าบริการบัญชีรับฝากและจ่ายเงินแบบมีเงื่อนไขครับซึ่งจะทำหน้าที่ในการจ่ายเงินแทนนายจ้างครับกรณีที่งานเสร็จแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแก้ปัญหาด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโกงผู้รับจ้างที่เป็นโกง sub โกง sub โกง subcontractor ก็ดี หรือการจ่ายเงินล่าช้ากับซัพพลายเออร์ก็ดี แล้วทำให้พวกเขาได้รับผลกระทบด้านของ credit term ก็ดี ถ้าเรามีการใช้ escrow account เนี่ยในการเป็นตัวกลางในการจ่ายเมื่อคุณส่งงานทำงานเสร็จปุ๊บ escrow account ก็จะมีหน้าที่จ่ายเงินให้เลย โดยที่ว่านายจ้างจะไม่มีสิทธิ์มายึกยักดึงดันต่อทำให้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเรื่องของปัญหาด้านการเงินให้กับผู้ที่รับจ้างที่เป็น subcontract ได้อย่างดี อีกส่วนหนึ่งเรื่องของการใช้ augmented reality หรือ เอ อาร์ ในการเข้ามาพัฒนาทำให้เราเห็นภาพสามารถ visualize ภาพโครงการก่อสร้างให้มันเสมือนจริงมากยิ่งขึ้น การก่อสร้างก็จะแม่นยำถูกต้อง แล้วก็คนที่มาอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญชำนาญมากนัก แต่อย่างน้อยเมื่อเห็นภาพที่ชัดเจนก็สามารถทำงานได้อย่างง่ายดาย รวมถึงกระทั่งแม้กระทั่งการใช้โดรนเข้ามาในการช่วยดูงานให้มากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเรื่องของการผลักดันอุตสาหกรรมเช่นเครื่องจักรหรือวัสดุสีเขียวใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับ ที่สำคัญครับเรายังขาดในเรื่องของกระบวนการสร้างและกระบวนการรับฟังความคิดเห็นปัญหาต่างๆของผู้ประกอบการและหลายๆ stakeholder นะครับที่ผมเคยได้กล่าวมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องมีเจ้าภาพในเรื่องนี้ในการผลักดันอุตสาหกรรมการก่อสร้างอย่างเป็นระบบเพราะอุตสาหกรรมก่อสร้างเป็นกลไกสำคัญและเป็นเครื่องจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยรวมถึงกระทั่งในการรองรับเรื่องของการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานในอนาคตด้วยนะครับท่านประธานครับก็ด้วยสาเหตุนี้ครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงขอเสนอยติขอเสนอยติให้สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาพิจารณาศึกษานะครับวิสามัญพิจารณาศึกษาการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้าง มาตรฐานความปลอดภัยการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบและก็การพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมรับเหมาก่อสร้างอย่างเป็นระบบครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ